อัสสลามุอะลัยกุม
ค่ะ
วะอะลัยกุมุสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์นะครับจากไหนครับ
จากบาเรนค่ะพี่อามีนากับพี่อามีนาคนเดียวกันค่ะ
อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อคนเดียวกันพอเห็นไลน์แล้วมันคนละโปรไฟล์กันเดี๋ยวพี่น้องตอนนี้พี่น้องได้ยินเสียงนี้อามีนาชัดเจนไหมครับ เดี๋ยวผมขอ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับนะเดี๋ยวผมขอเปิดกล้องนะครับขอเปิดกล้องนั้นนี่นะ
ค่ะ
นี่โอเคนะครับนะโอเค
พี่อามีนากับ
มาชาอัลลอฮ์ นะครับเสียงเข้ามาแล้วนะครับนะ
คนละโปรไฟล์กันเดี๋ยวพี่น้องตอนนี้พี่น้องได้ยินเสียง
เดี๋ยวนี้อามีนาปิดเสียงตรงนั้นก่อนมาชาอัลลอฮ์ได้เห็นภาพแล้วนะครับนี่จากบาเรนนะครับนะ อัสสลามุอะลัยกุมได้เห็นตัวจริงแล้วนะครับวันนี้นะครับนะ
วะอะลัยกุมสลามค่ะ
ไม่ทราบว่า ติดตามรายการมานานหรือยังครับ
ติดตามนานแล้วค่ะ
อยากจะให้
ติดตามตั้งแต่
ครับ
ค่ะ
ดีใจมากดีใจมากนะครับวันนี้ได้คุยต่างประเทศเลยนะครับอัลฮัมดุลิลละห์นะครับนะเป็นเกียรติในช่องของผมอย่างยิ่งนะครับเป็นเกียรติในช่องของผมอย่างยิ่งนะครับวันนี้
อัลฮัมดุลิลลาห์ค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวอยากจะให้นี้ได้แนะนำแล้วก็พูดคุยกับพี่น้องต่างช่องนิดนึงครับ ให้สลามนะครับ
สลามอะลัยกุมค่ะสลามอะลัยกุมค่ะพี่น้องทุกท่านนะคะที่อยู่ใน แฟนเพจของอาจารย์ดีนนะคะ คือพี่อามีนาก็เป็นคนที่ติดตามอาจารย์ดีนมาตั้งแต่ เริ่มอเลฟบาตานะคะคือไม่ได้เรียนไม่ได้มีความรู้ในเรื่อง หมายถึงว่าอักษรของพระคัมภีร์อัลกุรอานเลยนะคะ หัดเรียนหัดอ่านกับอาจารย์ดีนอาจารย์มันซูรค่ะแล้วก็ มีอาจารย์ที่บาเรนที่ช่วยสอนนะคะ ก็อัลฮัมดุลิลละห์คือ ทุกอย่างที่เกิดขึ้นคือในช่วงโควิดนี้ทำให้เราได้เรียนรู้ค่ะได้มีช่องทางที่เรียนรู้เยอะมากขึ้นนะคะก็ทำให้สามารถที่จะมีความรู้ในการอ่านและความเข้าใจในพระคัมภีร์อัลกุรอานเพิ่มขึ้น มาได้ดีด้วยค่ะ
อัลฮัมดุลิลละห์นะครับยะซา
อัลฮัมดุลิล
กิลลาฮุค็อยรอนขอบคุณมากๆนะครับก็นะครับนี่คือสายตรงจากบาห์เรนนะครับแล้วก็เป็นอีกท่านหนึ่งนะครับที่ติดตามมาจากอาลิบาตารู้สึกประทับใจมากนะครับที่ติดตามมาจากอาลิบาตาเนี่ยผมภูมิใจนะครับเพราะว่ามันเหมือนเป็นแรงบันดาลใจให้ผมที่จะขับเคลื่อนต่อไปนะครับนะนี่นะนี่คือความจริงครับนี่คือความจากใจผมนะครับถ้าหากว่าเราสอนแล้วผู้คนเนี่ยไม่ได้เข้าใจกับการสอนของเราบางครั้งเราก็ไม่รู้ว่า
ค่ะ ค่ะ
นะครับแต่เมื่อสอนแล้วเนี่ยทำให้ผู้คนเนี่ยติดตามแล้วก็ที่สำคัญนะครับนะอยู่ต่างประเทศก็ยังจะติดตามเรานี่คือความประทับใจนะครับความประทับใจอย่างมากนะครับแล้วก็
ค่ะ
ไม่ทราบว่าได้กลับประเทศอยู่บ้างไหมครับได้กลับมาประเทศไทยอยู่บ้างหรือเปล่าครับ
โอ้ ตั้งแต่โควิดค่ะก่อนโควิดก็คือตอนนั้นพี่อามินาไปอยู่ที่ประเทศอิตาลีนะคะเพราะว่าสามีไป มีโปรเจกต์อยู่ที่นั่นก็กลับมาช่วงโควิดก็ยาวเลยค่ะ5
อืม
ปีแล้ว5 ปีกว่าแล้วค่ะไม่ได้กลับ
อืม แต่ถ้าดูหน้าตาแล้วเหมือนไม่ใช่คนไทยเลยนะเหมือนจะเป็นคนอาหรับไปแล้ว
ค่ะ <laughs>
<laughs> อัลฮัมดุลิลละห์
คนไทยอะค่ะคนไทย 100%
แล้วเช้าวันนี้จะอ่านไหมครับจะอ่านไหมหรือว่ายังไงหรือว่าจะเข้ามาทักทายอย่างเดียว
เอ่ออาจารย์ดินมีเวลาเปล่าคะ
มีครับมีครับ
ค่ะขออ่านก็ได้ค่ะ
จะอ่านสุเราะห์อะไรดีครับเดี๋ยวพี่น้องรอฟังอยู่ครับ
เออ ซื้ออะไรดีคะอืม
เอาเลือกเลยครับไม่เลือกเองเลย
เมื่อกี้ เมื่อกี้มีพี่หรือน้องที่อ่านอดุฮาไปนะคะแล้วก็ขออันนี้ดีกว่าอะไรนะคะ อันอาลัมนัชรอนะคะ
อาลัมนัชเราะห์อันอิชเราะห์อันชัรนะครับอัลฮัมดุลิลละห์
ค่ะ
แป๊บหนึ่งครับแป๊บหนึ่งครับ
ค่ะ
โอเคโอเคดีใจมากวันนี้นะครับประทับใจมากภูมิใจมากนะครับอัลฮัมดุลิลละห์ โอเคเอาเลยครับผม
ค่ะ أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك
เดี๋ยวแป๊บนึงครับเดี๋ยวนี้เดี๋ยวที่อังกอบอวะรอก
ورفعنا
จ้ะ
الذي أنقض ظهرك
ซอซอ
ورفعنا
ซอ ซอรอก
ظ
ครับ
الذي أنقض ظهرك
อืม
ورفعنا لك ذكرك
มาชาอัลลอฮ์
فإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب.
อัลฮัมดุลิลละห์เยี่ยมมากเดี๋ยว อัลฮัมดุลิลละห์นะครับแล้วตอนนี้ที่บาเรนอากาศเป็นยังไงบ้างครับ
ยังหนาวอยู่นะคะยังหนาวอยู่ค่ะ
ยังหนาวอยู่นะครับอัลฮัมดุลิลละห์อัลฮัมดุลิลละห์แล้วก็ตอนนี้กี่โมงแล้วครับที่บาเรน
อัลฮัมดุลิลละห์ค่ะ ตอนนี้เหรอคะ7:20ค่ะ
7:20อัลฮัมดุลิลละห์ดีใจมากนะครับนะมีโอกาสนะครับขอเรียนเชิญเข้ามาในรายการอีกนะครับนี่อามีนานะครับนะ
ค่ะ ค่ะ
อัลฮัม
ไม่ทราบว่าน้องครูดีนนี่มีช่องให้เรียนไหมคะคือพี่อามีนาอยากเข้าเรียน ในช่องด้วยค่ะถ้ามีสอนหมายถึงว่าเข้าเรียน
มีครับเดี๋ยวผมทักไลน์ส่วนตัวไปได้เลยครับเดี๋ยวผมทักไลน์ส่วนตัวไปครับโอเคครับนะ
ค่ะค่ะค่ะอ๋อค่ะขอบคุณค่ะมาสลามาค่ะ
โอเคดีใจมากนะครับญะซากิลลาฮุค็อยรอนนะครับขอบคุณมากๆนะครับอย่างน้อยเป็นการสร้าง
ค่ะมาสลามาค่ะสลามอะลัยกุมค่ะ
ยกระดับของช่องผมไปอีกนิดนึงนะครับขอบคุณมากๆนะครับอัลฮัมดุลิลลาห์ครับ
อัลฮัมดุลิลลาห์ค่ะ
ญะซากิลลาฮุค็อยรอนครับผม
อัลฮัมดุลิลลาห์ค่ะมาสลามาค่ะ
ครับ โอเคนะครับนะครับก็อีกท่านหนึ่งนะครับที่ จากบาเรนนะครับอันนี้ก็บาเรนนะบาเรนนะครับนะอัลฮัมดุลิลละห์นะครับไป พี่น้องก็นะครับขอบคุณมากนะครับที่ติดตามกันนะครับพี่น้องท่านใดนะครับที่ต้องการจะโทรเข้ามานะครับเมื่อกี้